โอ้ย คิดอยากพี่น้อง คิดอยากมื้อนี้ อากาศร้อนหลายเลยคิดอยากนะครับ อากาศมันร้อนหลายเลยคิดอยากซะนี่ นี่ ใส่กับน้ำโค้ก โอ้ย คักเลย เอ้ย มา จวดพี่น้อง คิดอยากมื้อนี้ จักเป็นจั่งใดบุ ผู้เฒ่าอยากกินพิซซ่า <laughs> อยู่ผู้เดียวแล้วคิดอยากแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าตาและสีสัน เอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เข้ากันแน่กับน้ำโค้กฮ้อนๆ เนี่ย มา จวด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ คิดอยาก คิดอยาก มาพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย คิดอยากแฮงมื้อนี้อากาศร้อนนะครับ เป็นจั่งใดคือจั่งซ่างคิดอยากกินพิซซ่าแท้บัดนี้ <laughs> ไปซื้อมาว่างั้นพี่น้อง มาลุยกันเบิ่งดู คิดอยาก คิดอยากนะครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำนะครับ เบิ่งหน้าตาและสีสันนะครับ นี่นะครับ ผู้เฒ่าอยากกินพิซซ่ามื้อนี้กับน้ำโค้ก เอ้ย อากาศมันร้อน มื้ออื่นสิได้เมือเขมราฐนะครับ คิดอยากแฮงมื้อนี้จักเป็นจั่งใด บ่เคยคิดจักเทื่อ อิหยังมาเข้าฝันจั่งคิดอยากกินพิซซ่าซะเด้ แซ่บอยู่ร้านน่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ กุ้ง หน้าซีฟู้ด แซ่บสมอยากอยู่พี่น้องครับ คิดอยากซื้อมากิน แซ่บสมอยากอีหลี 79 บาท แบบว่าไส้ทะลัก 10 ปีมานี้ชาติก็บ่คิดอยาก มื้อนี้จั่งเลยคิดอยาก อากาศมันร้อนบ่ ปกติมันต้องซอยจุแหมอาจารย์หลอย โค้กขวดหนึ่ง เออ ปกติต้องซอยจุลาบงัวอยู่ มื้อนี้คิดอยากพิซซ่า กินโลดละ 79 บาททั้งดอกทั้งดอก ใส่ยั่วๆ เลยพี่น้อง กระดาษทิชชู่บ่มี มาพี่น้อง มาพิซซ่ายั่วๆ กุ้งเพิ่นสดแฮง ร้านอยู่บ้านแพงนะครับ สมคิดอยากอีหลี มื้ออื่นเด้อ สิเมือบ้านเขมราฐ ผู้ใดอยากได้ของป่ายังถ่าสั่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น มื้ออื่นเมือบ้าน บ่ได้ปั่นผ้า เพราะจะตากผ้าบ่ทันแห้ง บ่สิเมือบัดนี้ก็คือสิบ่อันนี้ดอก ถ้าแห้ง ถ้าผ้าแห้งมื้ออื่นจั่งสิเมือ สุดยอด สมคิดอยากอีหลีพี่น้องครับ นี่ครับเนี่ย กล้องเป็นจั่งใด กล้องได้บ่ นี่ สมคิดอยากแฮงพี่น้องเอ้ย ถาดละ 79 กินผู้เดียวเบิดบ่ซั่นเด้ ลองมึงดูว่า ช่วงนี้พักเบรกยาว กลับมาเจอกันอีกทีวันที่ 8 วันที่ 8 มีนาอยู่ที่อำเภอซำสูงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสิเมือบ้านไปหาขายของป่าก่อน อู้ ยืดพี่น้อง ยืด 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 เนี่ย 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 อู้ ยืด ยืด เนี่ย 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 นี่ อู้ย กินพิซซ่ามันกินซี่ยังแซ่บ เห็นฝรั่งเขากินกันหรอกว่า สุดยอด โอ้ ครับ คันบ่คิดอยากจ้างก็บ่ซื้อมากินคือว่าบ่พี่น้อง มันบ่แซ่บคือก้อยงัวเด้อพี่น้องเนาะ บ่แซ่บคือซอยจุเด้ นี่ครับ มื้อนี้ขอเป็นฝรั่งจักมื้อเด้อพี่น้องเด้อ พิซซ่าพะนะ คิดอยากแฮง อากาศมันร้อน ไปปั่นผ้า หามาตากแล้ว โอ้ คืออยากกินพิซซ่าแท้ บ่ได้ความคิด โอ้ย บ่เคยมีในความคิดจักเทื่อพี่น้อง 10 ปีมานี้ชาติก็บ่เคยคิดพ้อว่าจะกินพิซซ่า มื้อนี้จะได้คิดอยาก กินแบบฝรั่ง เป็นฝรั่งจักมื้อก่อนมื้อนี้ คุ้มอยู่ดอก 79 บาท แซ่บคัก ไส้ก็หลายๆ มาเบิดอีหลีพี่น้อง เบิดอีหลี เบิดอีหลี เรียบร้อย เบิดอีหลี แซ่บคัก สมคิดอยากอีหลีครับ น้ำโค้ก แต่ว่าก็บ่แล้วข้าวเหนียวคือเก่า กินอิ่มอยู่แต่ว่าหั่งมันเป็นบ่อิ่มนะครับพี่น้อง เป็นท้องเว้า นี่ครับ กินเบิดแล้วก็สิประมาณว่า ถามว่าอิ่มไหม ท้องอิ่มอยู่นะ แต่ปากยังหิวอยู่ อาจจะเป็นเพราะหนึ่ง อากาศร้อนนะครับ อากาศ เป็นนำอากาศเนาะ สอง เป็นนำเฮาบ่เคยชิน แต่ว่าคันฝรั่งเขาเจ้าอาจสิอิ่มนะครับ แต่เฮาก็อิ่มอยู่ แต่ว่ามันหัง มันอิ่มแบบจั่งใดล่ะ เว้าง่ายมันบ่คือข้าวเหนียวจ้ำป่น <laughs> มันบ่คือข้าวเหนียวคุยลาบงัวจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็แซ่บนะครับ แซ่บคือว่ายามเฮาคิดอยาก เฮาจั่งซื้อมากิน ยามคิดอยากอีหลีนะครับ นะ พี่น้องคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินหยัง คิดอยากหยัง แนวมันบ่เหนือบ่ากว่าแรง ซื้อมากินโลดพี่น้องนะครับ ซื้อมาเฮ็ดกินหรือซื้อมากินเลยนะครับ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นว่าติ จารย์หลอยสิเอากุศโลบายนี่เลย คิดอยากกินอีหยังที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรง ที่เราพอจะมีกำลังพอซื้อกินได้ ซื้อกินเลยพี่น้องนะครับ คนเฮา อีหยังล่ะ คือจั่งภาษาผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตื่นเช้ามาเห็นหน้าจั่งว่ายังนะครับ ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน กินเลยครับพี่น้อง อยากกินหยังกิน คือจั่งอันเพิ่นพระเพิ่นเทศน์เพิ่นหยังนั่นล่ะ ยามเบิดบุญไปแล้วไปเคาะโลงโป๊กโป๊กโป๊กนี่เด้อ แนวมักเจ้าเอามาให้แล้ว ไต้ธูปดอกหนึ่งไปติดให้ ได้กินบ่พี่น้องว่า นั่นล่ะ คือความหมายอยากสื่อสารจั่งซั้นพี่น้องนะครับนะ บ่แม่นว่า โอ้ เจ้าคือกินพิซซ่า กินอันนี้แท้ เจ้า ลืมมันซอยจุ๊ลืมหยังล่ะบ่ จั่งซี้ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คิดอยากซื่อๆ เด้ จั่งเอามากินนะครับ เอ้า เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกัน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จารย์หลอยสิกลับบ้านนะครับ ผู้ใดอยากได้ของป่าตามฤดูกาลนะครับ กะถ้าสั่งจารย์หลอย คุณแม่ทั้งกุมภาวาบ่ เพิ่นสั่งปลาแดกสองกระปุก เดี๋ยวจารย์หลอยสิเอามานำนะครับ ปลาแดกสองกระปุก เพิ่นว่าปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนะครับ แล้วก็ต่างๆ นานา ช่วงนี้ก็สิมี โอ้ หลายแนวอยู่ดอกคิดว่านะครับ พวกเป็นแมลง หรือว่าสิเป็นอิหยังล่ะ อิหยังล่ะ ไข่มดแดงนะครับ สิมีหลายอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วจั่งว่ากันพี่น้องเฮานะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับพี่น้อง คิดอยากกินพิซซ่าก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันนะนะครับ คือว่าบ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องนะครับ เฮาคิดอยากหยังเฮากินเลยพี่น้องนะครับ อยากจะทำอะไร อยากจะกินอะไร ที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรง ที่เราพอจะมีกำลังทรัพย์ซื้อได้ ซื้อกินได้พี่น้องนะครับ ตายไปบ่ได้กินดอก เอาส่ำนั่นล่ะนะครับ แต่ว่าคนเฮาก็บ่ได้ตายง่ายปานนั้นดอกว่า <laughs> อย่างขี้ร้ายก็ 60 70 ปีพุ้นละนะครับ แต่ว่าคันคิดอยากหยังก็ซื้อกินโลดพี่น้องเนาะ นะ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย